นิกกี้ณฉัตร
ค่ะ
นิกกี้ณฉัตร
เมื่อกี้มันมีให้เลือกน้อยค่ะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นิกกี้มีให้เลือก
เจฟซาเตอร์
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 อ่า
ใครอีกใครอีก
เออ
ลุก
ลุก
ลุคอิชิกาวะ
ทำไม
หอมชอบ Asian ที่ที่อินเตอร์หน่อยญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงอะไรเงี้ยหอมจะชอบสไตล์นี้อยู่แล้วหอมชอบต่างชาติ
หลีเออ
ต้องหุ่นดี อันนี้คือคือในกรณีในกรณีถ้าเราเลือกได้
ชอบหุ่นดีหรือชอบหุ่นเทรนเนอร์
ชอบหมดเลยก็เอาเทรนเนอร์ก็หุ่นดีไงเออเราไม่ติดเราไม่ติด
อืม อ่าใช่ถูกไม่ติดทางเราก็ไม่ติดเออ
แล้วคุณเทรนเนอร์โอเคไหมคะ
เลย ดีมากแบบรู้สึกว่าอยากออกกำลังกายอ่ะ
เลิศ
อืมมีหน้าไปทุกวันไม่เหนื่อยไม่เพลีย
อืม โอ้ยได้สักครั้งจะตั้งใจออกกำลังกาย <laughs> ต้นหอมคะเจอกันวันศุกร์นะคะ
ได้เห็นพี่ พี่โยเกิร์ตแท็ก พี่ต้นหอมเลยนะตอนไปอ่ะ
เอา
เอาจริงไม่รู้ว่าของหอมหรือของโยเกิร์ต
เออ
เขาชอบส่งคลิปมาแบบยั่วเราใช่ไหมว่า
เออ
มาออกกำลังกายสิอะไรเงี้ยเขาส่งมาหลายครั้งมากจนเราแบบเออเออเราไปก็ได้
เออ
อ่าแต่ไม่เกี่ยวเรื่องผู้ชายนะเราไปแต่ว่าเออเทรนเนอร์หน้าตาดีมันก็มีกำลังใจออกเนาะ
อ่า
สักพัก เออเนี่ยชวนไปออกรายการหน่อยเดี๋ยวเอาเทรนเนอร์ไปด้วย
อุ๊ย
แล้วก็ แล้วแล้วแล้วออกออกกำลังกายเออออกรายการมีใครก็มีหอมกับโยแล้วแล้วเทรนเนอร์มาไหมมาให้กำลังใจพี่หอม แล้ววะแต่ตอนกลับเขาไม่ได้กลับกับกูไง
กลับกับใครอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อันน่ะ
ลองถามแนวโภชนาการสิถามเทรนเนอร์ว่าระหว่างต้นหอมกับโยเกิร์ตอะอันไหนมีประโยชน์กว่ากัน
เออเขา
เออ
อันไหนกินแล้วดีกว่ากัน
ก็ตอบ เอออ่ะแล้วเป็นเราให้เราตอบเลยต้นหอมกับโยเกิร์ต
เออ
โยเกิร์ตสิ
อ่ะจบ
มึงคิดหน่อยตอบไวไป
อีตั้มไม่ต้องพาไปหรอกเทรนเนอร์ผู้ชายแต่ถ้าเป็นหนูเนี่ยแท็กมาได้
อย่าเสนอตัวค่ะให้เขาเลือก
เลือกตั้มไป
อุ้ยทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่คู่แข่งแน่ๆมันไม่ใช่ตัวหารอ่ะ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ